ก็คือเห็นอะไรดำๆอยู่บนหลังคา
อ่าอ่า
คล้ายๆ feel แบบว่าเหมือนโดดเหมือนจะโดดหลังคาอยู่อะไรเงี้ยแล้วพออีกวันหนึ่งมาตอนแรกก็สันนิษฐานว่าเป็นเสียงเปรตเพราะมันดังฟีดฟีดฟีดเหมือนแบบเหมือนคนปากเล็กๆแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยนะ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจมเอ็นทีนะครับผมและวันนี้เรามาเปิดคลิปกันก่อนอ่าผมอยากจะอ่านเม้นต์มากเลยในการที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับผมและให้ทุกคนแต่งชื่อให้หรือว่าตั้งชื่อให้ในคลิปที่ลงไปล่าสุดนะครับผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับเด็กช่างอ่าเข้ามาอันแรกผมเจอเลยชื่อรายการว่าเล่าเรื่องกับน้องเจมเมื่อกี้อ่านเจออยู่อ่านเจออยู่อ่านทุกเม้นต์นะผมอ่านทุกเม้นต์นะสามารถเม้นต์เข้ามาได้เม้นต์เข้ามาเยอะๆบันทึกธนวัฒน์บันทึกธนวัฒน์เนี่ยมันคล้ายๆกับบันทึกอะไรนะปิมคุ้งใช่ไหมของพี่ปิมนะเราไม่อยากจะซ้ำชื่อกับเขาแต่อันนี้ก็โอเคนะชื่อรายการเล่าเรื่องกับน้องเจมมันก็มันเท่นะมันทอมเมนต์ด้วยนะครับผมน้องคนนี้ให้เสื้อไปทักมาหาเลยเดี๋ยวผมให้เสื้อนี่เป็นเสื้อ เจ เอ็ม ที ก็เหลือไว้นะครับผมผมเอาเก็บไว้ใส่เองนั่นแหละมันมีประมาณสามตัวแต่ว่าเอาให้น้องๆเพราะว่าที่บ้านก็มีเยอะแล้วก็ให้น้องคนนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้ไอ้เขาอ่ะอ่ะน้องคนนี้ทักมาเดี๋ยวผมเปิดเปิดให้ดูว่าน้องคนนี้เนี่ยให้น้องคนนี้ทักมานะครับผมที่เขียนมาว่าชื่อรายการเล่าเรื่องกับน้องเจมมันก็เท่ดีนะไม่รู้ใส่ไซส์อะไรมันมี เอ็กซ์ แอล กับ M ก็มาเลือกเอาแล้วก็ทักมาหาผมถ้าไม่ทักมาผมก็ไม่ให้นะ <laughs> เอาผมมาเลือกเอา แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรแต่ก่อนจะบอกคุณว่าวันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมูดไปเลยเพราะว่าเราเล่าเรื่องเด็กช่างไปเยอะแล้วประมาณสองเรื่องแล้ว สามสี่เรื่องแล้วแต่ว่ามันมีเยอะกว่านั้นผมก็อยากเปลี่ยนมูดมั่งให้มันไปแบบทางแบบเรื่องที่เคยเจอมา เร็วๆนี้ดีกว่านะครับผมนะผมก็อยากเล่าให้ฟังเขาก็มีคนเห็นหลายคนแล้วก็อยากจะเปลี่ยนมูดไปด้วยให้มันน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอ่าพูดถึงเรื่องน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็เป็นเรื่องอะไรให้ทุกคนเดาและน้องคนนี้อย่างที่บอกไปทักมาหาผมด้วยนะผมจะเอาเสื้อให้แล้วก็เลือกไซส์เอาว่าจะเอาไซส์อะไรมี M กับ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้แล้วใครที่อยากได้อีกก็สามารถทักเข้ามาได้เผื่อว่ามันเหลือๆอยู่ก็จะเอาไปให้แต่เรารอแขกรับเชิญเราโทรมาก่อนตอนนี้เขากำลังเดินทางไปที่ร้านของเขาคนนี้เป็นคนเจอคนแรก โอเค โอเคได้แล้วนะโอเคนะแบบดูหลอนๆหน่อยไหมแต่ว่าผมก็เป็นคนกลัวเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็แบบอยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าผมจะบอกทุกคนก่อนนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสองคนที่จะมาเล่าเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เจอกับตัวเองด้วยแล้วก็ไอ้ไอซ์ก็เกือบตายด้วยอันนี้จะมีไอซ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะครับผมให้ทุกคนตั้งใจฟังแล้วก็คิดภาพตามนะครับผมมันจะได้อินเข้าไปในเรื่องนะครับผมและเรื่องนี้ผมจะให้คนเล่าที่เจอก่อนเราจะมูดกลับไปหาไอซ์เรื่องที่ไอซ์เจอมาแต่เรื่องแรกที่เราจะเล่าก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่เราไม่สามารถจะอ่านความได้แล้วก็เขาตามมาเขาตามจากคนมาเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าคนทำของใส่นะครับผมเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเมื่อเดือนที่แล้วเลยมารู้ที่หลังว่ารู้จากต้นตอแล้วว่ามันมากับใครโอเคเดี๋ยวเราโทรหาคนที่เจอคนแรกนะครับผมนะแล้วเรื่องนี้ผมก็ เป็นคนอยู่ที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับผมมันก็เลยเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ผมน่ะจะบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่มีเซนส์แต่ว่าไม่ค่อยสิ่งไหนที่เขาแบบไม่อยากให้เราเห็นเราก็จะไม่เห็นแต่สิ่งไหนที่เราเสือกไม่อยากเห็นแม่งเสือกใจเห็นผมจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าบ้านผมเนี่ยเขาเป็นร่างทรงเป็นญาติญาติกันเนี่ยเป็นร่างทรงเหมือนกับปู่ฤาษีอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะมีแบบหางตาหรือว่าอะไรอ่ะเห็นได้นะครับผมเรื่องนี้ก็อยากบอกให้ทุกคนว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าเรื่องแรกเป็นยังไงน่ากลัวไหมไป ฮัลโหลครับคุณเนทครับ
ครับผม
คุณเนทว่างว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ว่างครับว่างครับอันนี้คุณเจมส์ใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้ ใช่ครับ เจม เอ็น ที ครับผมดังที่สุดในปราจีนบุรีครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ครับผมวันนี้ผมอยากจะสอบถามคุณเนทเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับผมที่เราได้เจอกันมาและเราได้สัมผัสนะครับผมในวันนั้น
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นก็จะบอก
ที่ที่บ้านผมใช่ไหมฮะหรือ
อ่าอ่าใช่ใช่แต่ผมผมไม่ใช่
ที่เรสซิเดนต์ฮะ
Resident สิ Resident คนละ mood กันอันนี้เราเราเข้า mood จริงจังละ
อ่าครับผมครับผมครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะเล่า detail ให้ทุกคนฟังก่อนนะครับผมทุกๆวันเนี่ยผมจะไปที่บ้านพี่ผมก็คือพี่ชายผมนี่แหละเป็นญาติญาติกันกับพี่ชายผมเป็นช่างตัดผมทุกคนอาจจะได้เคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วและที่บ้านเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นร้านตัดผมแล้วก็จะมีศาลอยู่หลังบ้านคือศาลเป็นศาลปู่และศักดิ์สิทธิ์มากๆครับทุกคนบ้านของพี่ผมเนี่ยเขาจะนับถือมากวันที่เกิดเรื่องเนี่ยไอไออ่ะมันจะเป็นก่อนแต่ผมจะรวบรัดลงมาให้เป็นเรื่องนี้เลยเพราะว่า mood มันคนละ mood กันนะครับผมให้ไอ้ไอ้มาเล่าทีหลังดีกว่าแต่ว่าเรื่องนี้ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและก็มันน่ากลัวขนาดไหนโอเคพี่เล่าตอนแรกเลยเพราะว่ามันเกิดมาได้ยังไง
เริ่มแรกเลยกูก็พูดกูมึงได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ชิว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 
ตอนแรกเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะไอเราก็จะเลิกตั้งวงใช่ไหมเลิกเลิกกินกันแล้วทีนี้ก็กูไปตักน้ำแข็ง
อ่า
ตอนนั้นมึงกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ตอนนั้นอยู่เราสองคนอยู่แค่มึงกับกู
อ่า
อ่าแล้วทีนี้มึงอาจจะกลับบ้านแล้วมึงก็เลยขี่รถออกไปก่อนนี่กูก็หยิบน้ำแข็งอยู่แหละกำลังจะเข้าเข้าบ้านทีนี้กูได้ยินเสียงมัน ได้ยินเสียงมันเสียงแบบคนผิวปากอะแต่ดังแบบวีดวีดอย่างเงี้ย
อ่าอ่าทุกคนทุกคนลองจับใจความนะว่าเสียงผิวปากเนี่ยมันเกิดมายังไงพวกผมอ่าอ่าลองคนทุกคนที่อาจจะไม่เชื่อลองตีโพตีพายไปว่าอาจจะมีคนผิวปากหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่อันนี้มันเป็นเสียงคนผิวปากแบบวีดยาวๆแล้วก็มันมีสิ่งที่เราเปรียบเปรยได้ว่าเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงแบบไหนคือเรามีคลิปวิดีโอเสียงครับทุกคนถ้าใครอยากเห็นอยากได้ฟังเนี่ยทุกคนทักมาเพราะว่าเสียงเนี่ยบางคนก็ฟังออกบางคนก็ฟังไม่ออกตอนแรกผมไม่ได้ยินนะแต่พอมาฟังที่หลังไอ้เหี้ย มันใช่เลยโอเคพี่เล่าต่อ
ทีนี้ผมได้ยินเสียง
อ่า
ผมก็นึกว่ามันเป็นคนแกล้งหรืออะไรตอนนั้นแต่ตอนนั้นช่วงเวลาสักประมาณตีสองตีสาม
อ่า
ที่บ้านเขาก็นอนกันหมดแล้วแล้วก็ไม่น่าจะมีคนลุกมา
อืมอืม
นี่ผมก็เลยวิ่งเข้าบ้าน
อืม
ก็เลยวิ่งเข้าบ้านแล้วนอนเลยเพราะกลัว
อืม อ่า
วันหนึ่งมาช่วงเวลาเดิมเลยใกล้ๆประมาณตีหนึ่งครึ่งประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
เดินออกมาจะหยิบน้ำแข็งเหมือนเดิมได้ยินวิ่งวิ่งกลับมาที่ที่เขานั่งกินกันที่เขาตั้งกินกันแบบว่านั่งคุยกันอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยชวนเพื่อนไปชวนเพื่อน <coughs> ชื่อกาย
อ่า
แล้วก็ชวนไอ้ไอ้ไป
อ่า
จะไปหาว่าต้นตอเสียงมันคืออะไร
อ่า
เอาถ้าเป็นคนก็กะแบบต่อยเลยแบบกระทืบเลยไม่สนญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ทีนี้พอไปปุ๊บก็ไม่ได้ยินแล้วก็หาหาคนเงี้ยคนเขาก็ไม่มีเขาก็นอนกันหมดแล้ว
อืม
ทีนี้เดินกลับมาอีกรอบไปไอ้ไปเตะไปตักน้ำแข็ง
อืม
ทีนี้ไอ้ได้ยินเนี่ยก็เลยวิ่งมาทีนี้ก็เลยหาต้นตอของเสียงกันแล้วอยู่ดีๆอ่ะพี่โอ๊ตเขาก็กลับบ้านเลยบอกขอตัวกลับบ้านก่อน
พี่โอ๊ตก็คือพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับผมที่อยู่ในกลุ่มด้วยอ่าเดี๋ยวเรื่องนี้พีคมากทำไมพี่โอ๊ตถึงกลับไปก่อนอ่าเดี๋ยวเรามาเล่าอีกทีหนึ่งอ่าต่อ
แล้วทีนี้พี่โอ๊ตก็เลยกลับก่อนทีนี้ก็เลยอยู่ไอ้ไอ้ผมแล้วก็
อืม พี่กาย
ไอ้กายเราผมชื่อกาย
อ่าสามคนอยู่สามคน
เพื่อนผมอ่า
อืม
ทีนี้แต่กายเขาไม่ค่อยกลัวผีก็เลยให้เขาพาไปหาต้นตอของเสียงเพราะว่าเราจะนอนไม่หลับไงเราคิดว่าคนแกล้งหรือว่าเสียงอะไรกันแน่
อ่าอ่า อ่า
แล้วทีนี้ตอนนั้นไปยืนตรงตู้น้ำแข็งเพราะเสียงมันได้ยินจากตรงนั้น
อ่าอ่า
พอได้ยินทีนี้ได้ยินพร้อมกันมันมากับลมอ่ะพอลมพัดปุ๊บมันดังวีดทีนี้ก็หันแบบว่าหันไปมองพร้อมกันเลยคือข้างบนหลังคาคิดในใจแล้วว่าเสียงมันมาจากบนหลังคา
อ่าอ่าอ่าเออเฮีย
พอหันไปมองปุ๊บ
ขนลุกเลยนะขนลุกแล้วดูดิขนลุกแล้ว
ก็เห็น เห็น ก็คือเห็นอะไรดำๆอยู่บนหลังคา
อ่าอ่า
คล้ายๆ feel แบบว่าเหมือนโดดเหมือนจะโดดหลังคาอยู่อะไรเงี้ยตุ๊บตับตุ๊บตับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
ก็เลยวิ่งวิ่งมาไก่ไอ้กกาย
อืม
วิ่งกลับมาเลยมาพิงอยู่ตรงร้านตัดผมมาแบบมาตั้งหลักกันว่าจะเอายังไง
อ่า อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยแบบคิดในใจว่าทำไงดีวะ
อ่า
ก็เลยบอกว่าแยกย้ายกันกลับบ้านเลยก็คือกลับบ้านเลยตัวใครตัวมันแล้วพออีกวันหนึ่งมาตอนแรกก็สันนิษฐานว่าเป็นเสียงเปรตเพราะมันดังฟีดฟีดฟีดเหมือนแบบเหมือนคนปากเล็กๆแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยนะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยตอนนั้นอะบันทึกเสียงบันทึกวิดีโอไว้
อ่า
และและเสียงที่ได้ยินอ่ะพวกเราไม่ได้ยินแต่ในวิดีโอมันดันได้ยิน
ใช่ตอนแรกผมฟังแล้วผมไม่ได้ยินเว้ยแต่พอมาฟังอีกทีแม่งเสือกได้ยิน
ใช่แล้วทีนี้พอกลับมาอีกวันหนึ่งเลยมาเล่าให้คนโตฟังแล้วทีนี้พี่โอ๊ตก็อยู่พี่โอ๊ตเลยบอกว่าพี่โอ๊ตได้ยินพี่โอ๊ตก็เลยรีบกลับบ้านก่อนแล้วทีนี้
อ่า ใช่พี่โอ๊ตที่บอกว่าเขากลับบ้านไปก่อนนั่นแหละคือคนนี้ที่เขาบอกว่าเขาได้ยินตั้งแต่แรกแต่เขาไม่พูดอะไร
ใช่แต่ผมดันเล่นไปท้าต่อยไงผมก็คือดันเปรี้ยวไปเลย
อ่าต่อ อ่า
แล้วทีนี้ก็เลยเล่าให้คนโตฟังทีนี้ก็เลยไปคุยกับ ไปคุยกับ
เสียงนี้ป่ะเสียงนี้หรือเปล่า
แบบว่าคนที่เขา ไม่ใช่ฮะอันนี้เสียงหลานนะ
<laughs> อ๋อโอเคต่อเลยฮะ
อันนี้หลานตีฮะ
ต่อเลยฮะ
เออแล้วทีนี้ก็ไปคุยกับ ปู่ที่เขาอยู่หลังบ้านแบบว่า
ปู่ก็คือศาลปู่นะครับผมแกเหมือนกับว่าเป็นอะไรอะครับต้องเรียกว่ายังไงอะพี่
ว่าเขา ใช่ ร่างทรงเขามีร่างทรงเป็นพญานาคอะไรเงี้ยบ้านผมนับถือพญานาค
อ่าเขามีร่างทรงเขา อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ไอ้ ผีอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะไม่ใช่เปรต
อ่า
เขาอยากจะออกจากที่นี่ที่เขาร้องอ่ะ
อ่า
เขากรี๊ดมันเหมือนเสียงกรี๊ดแต่เป็นเสียงกรี๊ดเล็กๆอะไรเงี้ยกระโดดหลังคาตุ้มตั้มตุ้มตั้มน้าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้ยินเสียงคนกระโดดหลังคาพอเขาเดินออกมาดูเขานึกว่าเป็นแมวแต่มันไม่ใช่แมวเขาเลยรีบเข้าบ้าน
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วพี่ผมอ่ะอยู่ดีๆอ่ะวันนั้นอ่ะสองทุ่มก็ปิดร้านเลย
เอออ่าอ่า
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมสาเหตุอะไรอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้พูดกันทีนี้เขามาบอกทีหลังว่าเขาอ่ะรู้เขาได้ยินเขาเห็นเขาเขาไม่พูดแต่ผมดันไปพูดผมดันทักอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเขาไม่ให้ทักอยู่แล้วถ้าอะไรมากับลมลมเพลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ต้นเหตุของเรื่องคือผีตัวเนี้ยมันตาม ไอ้นายมา
อ่าตามคนมา
ไอ้นายก็อ่าตามคนมาไม่รู้ตามมาด้วยอะไร
อืม
บางทีเขาอาจจะมีใครสาปแช่งหรือว่าอะไรยังไงมาเงี้ย
โดนของหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ก่อนหน้าเนี่ยไอ้ไอ้มันนอนแล้วมันไหลหมายถึงว่าไอ้ไอ้มันนอนแล้วมันมันไม่ได้ยินเสียงคนเรียก
อ่า อ่า
แล้วทีนี้มันรู้สึกตัวเหมือนมันลอยอยู่บนเพดาน
อืม
ไอ้ทีนี้มีคนเขาดูดวงไว้ว่ามันอ่ะ มันจะมีคนตายในบ้านผมอะไรเงี้ย
อ่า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 
เออจะนอนไหลตาย
อ่า
แต่ทีนี้ไอ้ได้ยินเสียงคนเรียกมันเลยตื่น
อืม
แต่อีกวันหนึ่งมาเช้าอีกวันหนึ่งมาก็มีคนโดนรถเหยียบตัวข้างหน้าที่หน้าบ้านเลยอ่าแล้วอีกวันหนึ่งมาก็แมวโดนรถชนแล้วโดนรถเหยียบแล้วมันนอน
รถแมวรถชนตายใช่ใช่
ใช่ครับแล้วแล้วดิ้นมาตายที่หน้าบ้าน
อ่าใช่
เขาก็เลยล้อมสายสิญจน์
อืม
แล้ววันนั้นไอ้นายมันเข้ามาปกติบ้านจะไม่มีสายสิญจน์ใช่ไหมมันเข้าออกได้อ่าที่ตามตัวมันก็ตามได้ตามมาออกไปเงี้ยแต่ทีนี้วันนั้นอ่ะไอ้นายเข้ามาปุ๊บแล้วเขาล้อมสายสิญจน์ตอนสองทุ่มไอ้นายไม่ได้ออกไปไหนพอหลังจากนั้นไอ้นายออกปุ๊บ
อ่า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  อ่าแล้วผีตัวนี้ก็ออกไม่ได้
ก็ ออกไม่ได้
อ่าก็เลยอยู่ที่นี่
ก็มีสายสิญจน์ล้อมอยู่ใช่แต่ทีนี้ไอ้นายอ่ะพอออกไปปุ๊บมันรู้สึกเหมือนชีวิตมันดีขึ้นหมายถึงว่าพอมันแบบ
ใช่ อ่าอ่า
มันมันก็ออกไปเปิดร้านของตัวเองพอดีใช่มันก็รู้สึกแบบเอ้ยทำไมชีวิตมันดีขึ้นจากก่อนหน้าเนี่ย
เหมือนได้ปลดปล่อย อ๋อโอเค อ่า
ชีวิตมันแย่มันมีแต่อะไรมากมายทำรถล้มรถชนหมาปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บเงินไม่ได้โดนนู่นโดนนี่โดนนั่นแต่พออยู่ดีแบบมันออกไปได้สามวันชีวิตมันดีดีแบบดีเลยมันยังบอกรู้สึกว่าทำไมชีวิตดีจังเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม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 
ใช่แล้วพออีกวันหนึ่งมาหลังจากที่เขาทำพิธีให้ผีตัวนั้นต้องเกาะเจ้าของบ้านออกไป
อ่า
ออกไปจากที่นี่
อ่า
ทีนี้ออกไปปุ๊บคืนนั้นไอ้นายพูดก่อนเลยว่ามันรู้สึกปวดตัวรู้สึกเจ็บตัวไปหมดเลยมันเป็นอะไรไม่รู้แบบรู้สึกกังวลใจอะไรเงี้ย
อ่าก็กลับไปหาของเจ้าของเขา
ใช่ทีนี้เราก็เลยเล่าให้ไอ้นายฟังไอ้นายก็เลยไปทำบุญทำไปรดน้ำมนต์อะไรเงี้ย
อ่าโอเค โอเคแต่สุดท้ายก็ออกไปแล้ว
ใช่หลังจากนั้นก็
ก็ไปอยู่กับเจ้าของเขาหรือว่าไปเกิดหรือว่าไปอะไรก็แล้วแต่
ใช่แล้วก็ ใช่ใช่
หรืออ่าแต่ว่าที่บ้านนี้ก็ไม่มีเรื่องอันนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับผม
ใช่ครับก็ก็เสียงก็หายไปเลยแล้วก็ไม่มีเสียงโดดเสียงอะไรอีกเลย
ก็ จบไปแล้ว ใช่ อืมแต่วันนั้นผมไปเปิดถังถังน้ำแข็งแล้วผมได้ยินเสียงผมเลยทุบถังน้ำแข็งเพราะว่ามันมันมันเสียงคล้ายๆกัน <laughs> เอาอ่ะเคลียร์เคลียร์กับหลานก่อนได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้
ได้ได้ครับ
สายสายสายโทรมาเยอะ
ได้ฮะได้ฮะไอ้
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับคุณเนทนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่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 เจมส์ฮะ
ครับ
พี่เจมส์จ่อยครับโอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับผม
ครับ โอเคทุกคนอาจจะยังจับใจความไม่ได้ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมายังไงในสิ่งที่ผมเจอผมจะเล่าแบบรวบรัดเลยนะให้ทุกคนได้เข้าใจตอนหลังนี่แหละผมจะบอกว่าเรื่องเนี้ยวันนั้นนะครับผมวันนั้นอ่ะผมไม่อยู่ผมออกไปทำธุระข้างนอกแล้วทีเนี้ยเรื่องก่อนหน้านั้นอ่ะไอ้ไอ้อ่ะมันเป็นคนขี้ชอบง่วงนอนแล้วมันจะแบบตื่นเช้าแล้วมันก็จะนอนแบบมันจะเพลียมันมีครั้งหนึ่งที่มันไปจอดรถข้างร้านมาเอารถใหญ่มาแบบรถกระบะนะไปจอดรถอยู่หน้าข้างถนนแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าปู่เขาเตือนปู่ที่เล่ามาคือปู่ที่เป็นร่างทรงเนี่ยเขาเตือนมาว่าอย่าไปนอนข้างถนนเขาทำนายกันว่าจะมีคนน่ะมาตายที่บ้านนะครับผมอย่างที่เจมเล่าจะมีคนมาตายที่บ้านและอย่ามานอนอย่าไปนอน ในร้านตัดผมหรืออย่ามานอนข้างถนนถ้าอยากจะนอนจริงๆคือในไปนอนในบ้านที่เป็นบ้านที่มีพระอยู่นอนที่นั่นได้ไม่มีอะไรมารบกวนแต่อย่าไปนอนแถวร้านตัดผมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปนอนข้างถนนนะแล้วทีนี้ผมเตือนมันไปแล้วรอบแรกมันเลยไม่ไม่นอนแต่ว่าวันนั้นมันบอกว่ามันง่วงมันก็เลยเข้าไปนอนในร้านตัดผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็เหมือนว่ามันนอนไปอ่ะมันนึกว่ามีใครอ่ะเดินเข้าเดินออกร้านตัดผมตลอดเวลาแต่ว่าวันนั้นอยู่กันไม่เยอะอยู่กันไม่เยอะฮะเขาเล่าให้ผมฟังนะอยู่กันไม่เยอะวันนั้นผมไม่ได้อยู่หรอกมันบอกว่ามีคนเดินเข้าเดินออกร้านตัดผมตลอดเวลาแต่ร้านตัดผมปิดแล้วมันนอนอยู่ในร้านตัดผมนะมันฝันอะไรสักอย่างเนี่ยมันบอกว่าตัวมันอะลอยขึ้นไปติดกับบนเพดานเว้ยแล้วพอทีนี้มันบอกว่ามันได้ยินเสียงผมกับพี่โอ๊ตคุยกันพี่โอ๊ตก็คืออยู่ในเหตุการณ์มันได้ยินเสียงผมกับพี่โอ๊ตคุยกันแล้วผมอะเป็นคนพูดว่ามึงนอนอย่างเงี้ยนะมึงก็ไหลตายหรอกมันก็เลยลืมตามันบอกว่าตัวมันติดอยู่กับเพดานฝันเสียอะไรเสียหมดเลยมันบอกว่ามันมันมันเหมือนมีคนมารบกวนมันตอนนอนตลอดเวลาก็เขาทำนายกันไว้แล้วว่าอย่าไปนอนในร้านตัดผมหรือว่านอนข้างถนนเพราะว่ามันจะมีคนมานอนตายไอ้ไอ้ก็รอดตายเพราะว่ามันไม่ตายมันเหมือนกับว่าดวงผมไปค้ำมันแล้วให้มันออกมาปกติพอทีนี้ใช่ไหมเขาก็เลยล้อมสายสิญจน์ ล้อมสายสิญจน์นะรอบบ้านเลยล้อมสายสิญจน์ไว้แล้ววันนั้นน่ะก่อนล้อมสายสิญจน์น่ะคนที่ชื่อนายก็คือพี่นายเนี่ยเขาอยู่ด้วยนะครับผมเขาคือเขาเป็นช่างตัดผมเขาก็ตัดผมกับพี่ชายผมก็เขาก็อยู่ด้วยในวันนั้นเหมือนกับว่าผีตนเนี้ยเขาตามพี่นายมานานแล้วแต่บ้านน่ะมันยังไม่มีสายสิญจน์ล้อมเขาเลยล้อมสายสิญจน์ตอนที่พี่นายอยู่แล้วทีเนี้ยพี่นายอ่ะเขาเป็นมนุษย์เหมือนเราเขาสามารถออกเข้าออกได้แต่พอทีเนี้ยเหมือนกับว่าดวงวิญญาณหรือว่าอะไรเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้ฮะทุกคนออกจากบ้านไม่ได้เขาก็เลยติดอยู่ที่นั่นติดอยู่ในในสายสิญจน์และในบริเวณบ้านแล้ววันนั้นผมไปก็ไปที่บ้านนั้นปกติฮะก็ไปกับแฟนผมเอารถเก๋งไปผมอะลงมาก่อนครับลงจากรถออกมาก่อนแล้วก็มานั่งก่อนแต่แฟนผมอะเขาทำผมอยู่ในรถแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนมีคนอะเดินอยู่บนหลังคาฮะ รถมันจอดอยู่ในโรงรถครับแล้วเหมือนมีเสียงคนเดินอยู่บนหลังคาเหมือนเอามือแบบ แล้วก็วิ่งหาย แล้วก็วิ่งหายจนแฟนผมเนี่ยต้องรีบทำผมแล้วออกมานั่งกับผมแต่ผมเคยบอกแฟนแล้วว่าถ้าเจออะไรแบบผิดปกติอย่าไปพูดอย่าไปทักแฟนผมก็เพิ่งมาเล่าให้ฟังตอนมาเกิดเรื่องตอนสุดท้ายแล้วแล้วพอทีนี้ฮะนั่งไปนั่งมาได้ยินเสียงรถชนครับ และก่อนหน้ารถชนเนี่ยมีคนโดนรถชนหน้าร้านตัดผมเลยเป็นเหยียบเหยียบเข้าตรงตัวเนี่ยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเหมือนกับรอดตายมาแล้วจำเรื่องที่เขาทำนายได้ได้ไหมว่าจะมีคนมาตายหน้าบ้านหรือว่าในบ้านเนี่ยแล้ววันนั้นนั่งกินข้าวกันอยู่ได้ยินเสียงชนตึ้งเป็นเสียงรถชนแมวฮะเหมือนกับว่าแมวเนี่ยมัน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 จะขาดใจแล้วมันก็ดิ้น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 แบบเต็มเลยนะแล้วก็ขาดใจตายก็คือแมวที่บ้านกลับมาเรื่องตรงที่นั่งกันก็โอเคฝังมงฝังแมวแล้วก็มานั่งกินกันต่อพอทีนี้ผมอะได้เวลากลับบ้านได้เวลากลับบ้านผมก็ต้องไปส่งแฟนผมแล้วพอทีนี้พอผมกลับอะคนที่ชื่อพี่โอ๊ตอะเขาก็กลับกลับก่อนเลยแล้วพอมารู้ที่หลังว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนเหมือนกันที่อีเจ๊เจอนะครับประสบการณ์ที่เจ๊เจอเลยก็คือผีตนเนี้ยเป็นผีที่แบบเหมือนมนต์นำหรือว่าอะไรไม่รู้ที่เขาทำใส่พี่นายมามันออกไม่ได้เพราะว่าเขาล้อมสายสิญจน์มันก็เลยโดดหลังคา กึ่ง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 ป้าฝนน่ะเป็นเจ้าของบ้านนะครับผมแล้วก็ลูกสาวเขาที่ชื่อพี่ดุ๋ยเนี่ยเขาก็ได้ยินแต่ว่าเขาก็ไม่พูดเหมือนกันเขาได้ยินมานานแล้วแหละแล้วพอทีนี้ทุกคนวันนั้นก็นั่งกันอยู่ก็ได้ยินเสียงดังกึ้งพี่ดุ๋ยเขาจะทำขายของอยู่หน้าบ้านแบบขายขนมปังเนี่ยเขาได้ยินแล้วเขาก็เดินเดินออกมาดูพอทีนี้เขาวิ่งเข้าบ้านเลย แล้วก็ได้ยินอีกตึ้งพี่ดุ๋ยก็เดินเดินออกมาผมก็เห็นก็นั่งใกล้ๆกันก็เห็นว่าเดินออกมาดูผมก็เลยพูดไปว่าไอ้กาแฟหรือเปล่าไอ้กาแฟนี่ก็คือแมวที่บ้านนั้นมีแมวหลายตัวไอ้กาแฟหรือเปล่าพี่ดุ๋ยบอกว่าไม่ใช่พี่ดุ๋ยก็เลยรีบเก็บของแล้วเข้าบ้านเลยเหมือนกับว่าก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไรก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันคือผีตัวนั้นอ่ะมันอยากจะออกแต่ว่ามันออกไม่ได้มันก็เลยโดดหลังคาให้คนสนใจมันให้คนพามันออกอยากจะกลับไปบ้านมันหรือว่าอยากไปหาคนที่พามันมาอะไรเงี้ยจนแบบว่าพ่อปู่เข้าร่างทรงเขาบอกว่ามันอยากจะออกก็เลยพามันออกพามันออกโดยดีนะครับผมไม่ไม่ทำร้ายไม่อะไรมันก็พามันออกไปเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนได้แบบใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมนะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่แบบเราสัมผัสไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเราเจอ เออผมก็เลยอยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยเรื่องว่ามันก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับนะเรื่องใครชอบแบบฟังเรื่องแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ผมผมไม่ไหวแล้ว ผมกลัวชิบหายเลยผมไม่ค่อยชอบเรื่องแบบนี้โอเคไว้เจอกันใหม่ครับบาย